สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ แต่คลิปนี้จะมารีวิวตัวละคร Eunectes นะครับ Eunectes จะเป็น Defender ระดับ 6 ดาวนะครับ สาย Duelist นะครับ จุดเด่นนะครับของสายนี้ก็คือ มีระยะโจมตี 1 ช่องด้านหน้าตัวเองนะ มีค่าพลังโจมตีที่สูง แล้วก็ค่า HP ก็สูงนะครับ สูงกว่าตัวละครอื่นๆ ที่เป็นสาย Defender เดียวกันนะครับ มาดูกันที่ skill ติดตัวนะ มาข้อเสียอย่างแรกเลยนะครับสำหรับตัวละครสายนี้ จะเด้ง SP ได้ต่อเมื่อบล็อกศัตรูอยู่เท่านั้นนะครับ นั่นแปลว่าในสภาวะปกติที่ไม่มีศัตรูเดินเข้ามาเลย SP จะไม่เด้งนะครับ มาดูที่ Talent นะ Talent 1นะครับ เมื่อ HP อยู่สูงกว่า 50% นะครับ จะได้รับพลังโจมตี ไม่ใช่พลังโจมตีดิต้องบอกว่า damage ที่ทำได้จะเพิ่มขึ้นเป็น 115% นะครับ แต่ถ้า HP อยู่ที่ 50% หรือต่ำกว่านั้นนะครับ จะได้รับ buff Sanctuary 20% แทน Sanctuary คือจะโดน damage เบาลงนั่นแหละนะครับ damage เบาลง 20% นะ skill talent ที่ 2 นะครับ จะเพิ่ม ค่า SP ที่ทำได้ เพิ่มขึ้น 0.2% เอ้ย 0.2 หน่วยนะครับ ต่อวินาทีเมื่อบล็อกศัตรูอยู่นะ แต่ก็ <coughs> ถ้าไม่มีศัตรูให้บล็อก SP ก็ไม่เด้งอยู่ดีนะฮะ ต่อมามาดูกันที่ skill นะ skill 1 skill นี้ไม่นิยมใช้กันนะครับ แต่ก็มาดู ไว้แล้วกันว่าทำอะไรได้นะ skill 1จะเป็น skill ติดตัวนะครับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 18% พลังป้องกันเพิ่มขึ้น 18% นะ skill 2นะครับหลอด skill เด้งเองเป็น skill กดใช้ SP ตั้งต้น 12 ใช้ SP 32 ระยะเวลา skill 17 วินาทีนะครับ เลเวล 7เมื่อกดใช้ความเร็วในการโจมตีจะเพิ่มเอ้ยไม่ใช่ความเร็วในการโจมตีจะลดลงนะครับ delay ต่อการโจมตีจะเพิ่มขึ้นนะ แต่ว่าจะได้ buff พลังโจมตีเพิ่มขึ้นมา 130% บวกกับจะ stun ใส่ศัตรูที่ติดบล็อกอยู่นะครับ ตามระยะเวลา skill เลย 17 วิ skill นี้ก็จะเหมาะกับการที่ไปเจอศัตรูโหดๆสักตัวหนึ่งแบบอยากให้ Eunectes ดึงตัวนี้ไว้เลย ล็อกไว้เลยว่าไอเนี่ยเดี๋ยวล็อก stun ไว้แล้วก็ยำตีนมันนะครับ skill นี้ก็จะเหมาะมากนะ ต่อมานะครับ skill 3อ่ะผมลืมพูดไปอย่างหนึ่ง สายนี้ข้อเสียใหญ่ ๆ เลยคือบล็อกเริ่มต้นเนี่ยได้แค่1เท่านั้นนะครับ นั่นแปลว่า ตัวละครนี้จะไม่เหมาะกับการเอามายืนเลนเพื่อช่วยบล็อกศัตรูเลยนะครับ เป็น defender ที่บล็อกแค่หนึ่งคือประหลาดมากใช่ไหม ที่จริงมันน่าจะไปเป็นตำแหน่งการ์ดซะมากกว่านะ แต่อาจจะด้วยค่า status ไม่เหมือนการ์ดอะไรอย่างงี้มั้ง ก็เลยมาอยู่ตรงนี้นะครับ มาดูกันที่ skill 3ต่อนะครับ skill 3 SP ตั้งต้น skill หลอด skill เด้งเองเป็น skill กดใช้ SP ตั้งต้น 22 ใช้ SP 49 นะครับ ระยะเวลา skill 32 วินาที ที่เลเวล 7 เมื่อกดใช้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 170% พลังป้องกันเพิ่มขึ้น 120% ค่าบล็อกเพิ่มขึ้น 2 หน่วยนะครับ แล้วก็เด้งเลือดให้ตัวเอง 3% ต่อวินาทีนะครับ แต่ว่า เมื่อ skill จบลง ตัวเองจะ stun 5 วิ ก็ค่อนข้างเรื่องใหญ่อยู่นะ เพราะงั้นก็ต้องหาจังหวะในการกดใช้งานดีๆนะครับ โดยรวมตัวละครนี้เป็นตัวละครที่เก่งนะครับ damage จัดมาก แต่ว่า จะเห็นว่าข้อจำกัดเต็มไปหมดเลยนะครับ คือ ใช้งานยากมาก ไม่เหมาะสำหรับผู้เล่นทั่วๆไปนะครับ ส่วนตัวเองตัวผมเองก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันตัวละครนี้นะ เพราะมันใช้ยากจริงๆ แต่ ในด่านที่ ในบางด่านที่เจอเนี่ยให้หยิบมาใช้ได้แล้วเกมจะง่ายขึ้นเยอะมันก็มีนะครับ แต่ว่ามันก็จะเป็นส่วนน้อย เพราะงั้นอันนี้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณแต่ละคนและว่า จะปั้นมาใช้ไหมนะ ก็ไปตัดสินใจกันเอาเองนะครับ ส่วนตัวผมเองไม่ได้ใช้ อาจจะมีแบบน้อยครั้งมากๆ คิดว่าไม่มีเลย ตั้งแต่เล่นมายังไม่เจอว่าต้องหยิบมาใช้อะส่วนตัวผมเองเลย ก็ตามนั้นแหละครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ Paradox Simulation ครับ มาที่ Paradox Simulation นะครับ ไปเลือกเป็น skill 3นะครับ มาถึงก็ลงตรงนี้ได้เลยนะครับ
ここを守るのか。
ลงได้ตำแหน่งเดียวแหละ
すべて倒せばよいのだな。
จะเห็นว่าพอไม่มีศัตรูเนี่ย SP จะไม่เพิ่มเลยนะครับ สังเกตได้เลยนะครับ อย่างบล็อกถึงจะเด้งค่อยๆเด้งขึ้น แต่ก็เด้งเร็วอยู่ ประมาณหนึ่งนะ ถึงตรงนี้นะครับ ให้รอให้ตัวใหญ่ตัวเนี้ยเข้าปะทะนะ ให้สังเกตว่าเรามีออร่ารอบๆตัวหรือเปล่า
私にやらせてもらおう。
พอมีปุ๊บกดใช้ skill ได้เลยนะฮะ
お前たちはガビルには及ばない。
มันเป็น skill ของศัตรูตัวนี้นะ มันจะ อารมณ์คล้ายๆ Duelist เหมือนกับเราเลย ก็คือ พอมันเข้ามา พอเราบล็อกใส่มันอ่ะ มันก็จะ ใส่สถานะให้เรานะครับ อันนี้ก็ปล่อยไหลยาวๆนะ ไอตัวนี้อย่าเพิ่งไปกด skill ใส่มันนะครับ ถึงแม้มันจะเข้ามาโจมตีเราแล้วปล่อยไปก่อนนะ นี่ตัวจริงอยู่นี่นะครับ รอให้ตัวนี้เข้ามา โจมตีเราแล้วเราค่อยกดใช้ skill นะ เหมือนเดิมออร่าขึ้นรอบตัวเราปุ๊บกดใช้
いつでも行ける。
skill ได้เลยนะ
お前たちはガビルには及ばない。
ที่เหลือก็คือถอยทัพกันหมดแล้วเหมือนแม่ทัพตายกูถอยแล้วอะไรอย่างงี้
ガビルにはまだ少し及ばないな。
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ